นี่ก็คือไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
อ่าถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันยังมีเครื่องอยู่ดีกว่า
อืมเพราะปกติไฟฟ้ามันจะไม่มีเครื่อง
ถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม คือขับขับเคลื่อนอะไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องแยกก่อนนะครับขับเคลื่อนอะไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เครื่องไม่เกี่ยวกับการขับเคลื่อน
อืม อืม อ๋อ
เครื่องมีหน้าที่ปั่นไฟ อ่า
อันนี้คือเครื่องปั่นไฟเหรอ
ใช่ใช่แต่ใช้
ไม่ใช่เครื่องยนต์แบบ
อ่ามันคือเครื่องยนต์แหละแต่ใช้เครื่องยนต์ในการปั่น มันไม่ใช่เสียบปลั๊กไงครับพี่ต้องเข้าใจก่อนนะรถไฟฟ้ามีสองอย่าง
อ๋อ อืม อืม
เสียบปลั๊กกับมีเครื่อง
อืม
ข้อเสียมันมีไหมมันมีข้อดีคือพี่อยากจะวันนี้พี่อยากไปกรุงเทพพี่ขับเติมน้ำมันไปเลย
อืม
น้ำมันก็คือเติมเข้าให้เครื่องปั่นไฟ เข้ามาในตัวนี้
แสดงว่ายังไงก็ต้องใช้น้ำมัน
ใช่ ข้างในไฟฟ้าเกียร์ครับอย่างแรกคือเกียร์ครับ นี่คือไฟฟ้ารถไฟฟ้าพี่ว่าพี่จะไปดูยี่ห้อไหนเกียร์มันจะเป็นลักษณะนี้มันมีแค่เดินหน้าถอยหลัง
อืม
ตัวเล็กๆเนี้ยครับผม
อ๋ออ๋อเกียร์มันลักษณะตัวเล็ก
เล็กๆแค่นี้ครับมันมันไม่
ๆอืม
นี่คือที่เก็บของข้างหลังครับ
ก็ฟิลพับได้ประมาณนี้
ถ้าถามว่าเครื่องคือเครื่องพันสอง
อ๋อเครื่องพันสอง
เครื่องเราใช้เครื่องตัวมาสตัวตัวมาสตัวโน้ตนั้นมามาใช้
เอ่อเวลาสตาร์ทก็เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลย
อ่ะ
เหยียบเบรก กดสตาร์ท
ครับ
อืม
ง่ายครับเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ท
ตรงสวิตช์ตัว P นะครับ กดตัว P จอลองดู
ผลักขวาลงข้างล่าง
โอเค นี่คือเกียร์ D เดิน
โอ้โหง่ายข้างบนโอ
นี่คือถอย
โอเค
เคที่ถอยละ
ปุ๊บมันจะทำงานพร้อมกับกล้องบันทึกภาพไอ้กล้องกล้องมองภาพรอบคัน
โอเค
แล้วลอง
นี่ตัว N
ตัวตัว P ตัวกลมๆอะครับ อ่า
ตัวนี้
อ่าครับกดนั่นคือ parking จอด
อือฮึ
สังเกตอ่ะครับ ตอนนี้หน้าจอขึ้นตัว P เนาะ ก็คือโหมด
อือฮึ
normal คือการขับขี่ทั่วไป เหมือนรถทั่วไปเนาะลองกดหนึ่งครั้งครับ
อือฮึ
ปุ๊บ หน้าจอจะขึ้นตัว S สามารถคือขับขี่เหมือนปกติ แต่ว่าทุกครั้งที่ยกคันเร่งจะมีการหน่วงช่วยเบรก หน่วงเนี่ยก็คือจอดเนาะ
อือฮึ
แต่ตรงสีแดงเนี่ยคือเบรกมือไฟฟ้า
แล้วเขาเนี่ยได
เวลาจะลงครับเวลาจะลงก็ย่ำเบรกเท้าก่อนแล้วก็ยู้ลง
อ๋อคล้ายๆเบรกมือเวลาเลย
เราจะลงเราก็ไปได้เลย
พับ ครับพับขวาลงได้เลย
ปุ๊บ นี่ถอย นี่ดี
รอลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะจอดนะครับ
นี่คือกล้องหลังนะครับ
กล้องหลังรถนะครับ กล้องตรงบานกระจก แต่กล้องรอบคันต่างหลังใจแหบตัวหนึ่ง นี่จะมีการจัดนะครับแสดงผลได้ ดู
ต่างๆนะคะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะ คุณดารุณีค่ะท่านก็น่ารักนะคะเข้ามาเป็นเพื่อนเราอยู่เสมอ
ตามนี้จะเบรก
ค่ะ ทั้งทางออนไลน์แล้วก็ทางวิทยุด้วย
เบรกก็มั่นใจได้ ด้วยความเร็วสูง
ดีขึ้นนำไปสู่แนวทางในการ
อืม เออยิ่งว่าเออยิ่งมันดีเว้ยมันมันเหมือนเขาเขาแตะเบรกอ่ะ
กำหนดมาตรการในการ ผ่อนคลายความเสี่ยงต่างๆทำให้หลายหน่วยงานนะคะที่
ถ้าเป็นนั่นมันได้มันแตะเบรกหรอ มันก็อีเสี่ยงผ้าเบรกว่ะ
นี่ครับก่อน เดี๋ยวไอ้ลอง
ก็ปรับเปลี่ยนมาให้บริการ
เร่งแบบปกติแล้วก่อนถึงโค้งไอ้ยกคันเร่งมาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ได้บ้างแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะทางกรมการขนส่งทางบกก็ผ่อนคลายเปิดให้บริการด้านทะเบียน
ก็ขึ้นเลย อันนี้จากสถานการณ์จริงเราลอง แถวตู้สีแดงแล้วยกขึ้นมาสักเกิน
แล้วก็ใบเสร็จ ค่ะสามารถดำเนินการด้านใบอนุญาตขับรถเราทำงานก็มีอบรม
แล้วเร่งต่อได้เลยโอเคครับไม่ต้องเบรกเลย
ที่สำนักงานได้นะคะ
อืม
วันนี้มันเหมือนรู้สึกว่าเบรกเลยเนาะ
อันนี้ข้อดีของคอนเทนเนอร์ครับแม่
รู้สึกว่าเบรกแต่ไม่ได้เบรก
ใช่
ใช่ครับทุกครั้งที่ยกมันก็ชาร์จแบตกลับนะ
แล้วก็จับยากขับขี่
ตอบเหรอ
ระบบมันต่างกัน
เพราะว่า